ขอบคุณพระเจ้าครับ สำหรับในเดือนนี้เรายังอยู่ใน หัวข้อวาระการเก็บเกี่ยว โดยการเก็บเกี่ยวด้วยพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเช้านี้ผมมีพระธรรมตอนหนึ่งที่พูดถึงว่าพระเยซูทรงเป็นความสว่างมาหนุนใจพี่น้องทั้งหลายให้เรารับฟังพระธรรมสลับใคร่ครวญด้วยกันครับ
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อ 12 ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 46 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 14 ถึง 16 เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 8 อีกครั้งหนึ่ง พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในทางมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต เราเข้ามาในโลกเป็นความสว่าง เพื่อทุกคนที่วางใจในเราจะมิได้อยู่ในความมืด ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้ว ไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้ว ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ พระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคำสั่ง ที่มีให้กับเราทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าพระองค์เป็นความสว่างของโลกผู้ที่เดินตามพระองค์จะไม่เดินในความมืดแต่จะมีความสว่างแห่งชีวิตและเราทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก ที่ นครบนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้และจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนในเรือนของเรา มีบทเพลงชีวิตคริสเตียนบทเพลงหนึ่งที่พูดถึงการส่องสว่างพี่น้องที่รักครับเราเป็นสาวกของพระเยซู เราจำเป็นจะต้องสะท้อนชีวิตขององค์พระเยซูไปอยากจะให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับในบทเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่253เรียนเชิญที่ประชุมลุกขึ้นยืนครับ มีเสียงร้องจากคนที่ถูกกระวนกระวายส่องสว่างส่องสว่าง มีวิญญาณซึ่งเราต้องช่วยให้พ้นอาบัติส่องสว่างส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่าง กแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างแก่คนทั้งหลาย คนที่นาดร้องเรียกให้เรามาช่วยทันทีส่องสว่างส่องสว่าง ให้เราพากันรีบออกไปประกาศข่าวดีส่องสว่างส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างทุกแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างแก่คนทั้งหลาย ให้เราทูลพระเจ้าเพื่อให้พระคุณแผ่ไปส่องสว่างส่องสว่าง เพื่อให้เราทั้งหลายยินดีทำตามพระทัยส่องสว่างส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างทุกแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างข้อสองพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่นาดร้องเรียกให้เรามาช่วยทันทีส่องสว่างส่องสว่าง ให้เราพากันรีบออกไปประกาศข่าวดีส่องสว่างส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างทุกแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่าง ข้อสามพร้อมกันให้เราทูลพระเจ้า ให้เราทูลพระเจ้าเพื่อให้พระคุณแผ่ไปส่องสว่างส่องสว่าง เพื่อให้เราทั้งหลายยินดีทำตามพระทัยส่องสว่าง ส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่างทุกแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่าง อีกครั้งครับส่องสว่าง ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่าง ทุกแห่งทั่วไป ส่องสว่างสว่างแห่งข่าวประเสริฐส่องสว่าง แก่คนทั้งหลาย สรรเสริญพระเยซูขอบพระคุณพระเยซู ขอบพระคุณในพระเมตตาคุณของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ในสภาพของพระเจ้า แต่ได้กลับทรงสละสภาพพระเจ้านั้นได้ทรงเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ และทรงยอมรับโทษผิดบาปแทนข้าพระองค์ทั้งหลาย ยอมรับโทษผิดบาปแทนมนุษย์ชาวโลกทั้งหลายในโลกนี้โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้น ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซู และขอบพระคุณพระองค์ผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้าและเสด็จมาเพื่อช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย เชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระองค์ ให้เป็นสาวกของพระองค์พระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระเยซู สรรเสริญพระเยซู พระองค์เจ้าข้าเพราะว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ที่ได้รับพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรการนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่ขอพระองค์ทรงทำงานในหัวใจเราทั้งหลาย ที่เราจะรับรู้ถึงพระคุณความรักของพระองค์ในพระเมตตาคุณของพระองค์ ที่พระมหาชาของพระองค์จะอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย จะเป็นชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ เพราะว่าด้วยพระเมตตาคุณด้วยสายตาด้วยหัวใจของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์ในโลกนี้คือพระองค์ต้องการเข้ามาช่วย จึงขอบพระคุณพระเยซูและพระองค์ประสงค์ให้เราทั้งหลายที่จะเป็นสาวกของพระองค์ อยากให้เราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่ 61 บทเพลงที่ชื่อว่าข้าต้องการพระเยซู เป็นการสรรเสริญพระเยซูของเราด้วยกันครับข้าต้องการพระเยซู ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา อยากเป็นศิษย์พระองค์ ยิ่งกว่าเศรษฐีเงินตรา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่า เรือนไรนา อยากให้พระเยซู นำทางชีวา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุ กเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเกียรติแห่งโลกา ข้าจงรักภักดี ต่อพระองค์ผู้รักข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าชื่อเสียงเลิศฟ้า จะ รักและสัตย์ซื่อ ต่อพระบุตรา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกข์เวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี อีกครั้งหนึ่งครับว่าพระเยซูเป็นยอดปรารถนาของข้า พระเยซูเป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกข์เวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้ค่ะที่ดนตรีบรรเลงไปนะครับผมอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายที่จะใช้เวลาอธิษฐานเป็นการส่วนตัวของท่านกับพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่ของข้าพระองค์หลาย พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรเช้าวันนี้ที่เราทั้งหลายอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์พระองค์ทรงสถิตกับเราทั้งหลายทรงอยู่ท่ามกลางทั้งหลายทรงอยู่ในเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์สำแดงพระองค์กับข้าพระองค์ทั้งหลายถึงพระคุณความรักของพระองค์ ถึงน้ำพระทัยที่ชัดเจนที่มีกับข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ประสงค์ให้เราทั้งหลายที่จะติดตามพระองค์เป็นสาวกแท้ของพระองค์คือการที่เราจะยอมเอาชนะตัวเองรับกางเขนของตนแบกและติดตามพระองค์ไปเพราะพระองค์ทรงถ่อมสุภาพและใจอ่อนน้อมจึงขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลายอย่างมากมายผู้ทรงเป็นพระสหายของเราผู้ทรงเป็นน้ำชำรงชีวิตผู้ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราทั้งหลายผู้ทรงเป็นความสว่างขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระเจ้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายผู้ทรงห่วงใยเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงอวยพรข้าทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้ามีหลายสิ่งหลายอย่างสถานการณ์รอบข้างรอบตัวทั้งหลายเป็นสิ่งที่น่าวิตกกังวลแต่ขอพระองค์ทรงอวยพรเราทั้งหลายจะมีใจที่จดจ่ออยู่กับพระองค์ขอพระองค์ยืนยันกับเราทั้งหลายว่ามีพระองค์ก็มีทุกสิ่งมีพระองค์เราก็ไม่ต้องกลัวสิ่งใดจึงขอบพระคุณในพระคุณความรักของเจ้าที่พระเยซูทรงโปรดเมตตาอวยพรมีพระองค์เราก็สามารถสะท้อนชีวิตพระลักษณะของพระองค์ออกไปให้กับคนทั้งหลายอีกมากมายเขาได้เห็นถึงพระคุณความรักของพระองค์ผ่านทางชีวิตของเราทั้งหลายจึงขอบพระคุณพระเยซูขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระเจ้าผู้ทรงโปรดเมตตาผู้ทรงกรุณาทรงอวยพรการนมัสการเช้านี้ขอทรงเจิมขอทรงสถิตอยู่ด้วยขอทรงอำนวยพรในทุกประการจึงขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูขอบพระคุณพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เราจะร้องข้อที่3พร้อมกัน บอกกับพระองค์ว่าข้าต้องการพระเยซูสรรเสริญพระเยซู ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูข้อ3พร้อมกันครับ สรรเสริญพระเยซู ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าความสุขสำราญข้าไม่ อยากจะเดิน ตามโลกียาวิสัย ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าความเบิกบานใจ อยากให้พระองค์นำ ไป เมืองวิไล พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา สิ่งโลกนี้มีอีกครั้งครับจากใจของเราพระเยซูเป็นยอดปรารถนาของข้า พระเยซูเป็นยอ ปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ให้เรามีโอกาสสงบใจกับพระเจ้าของเราสักครู่นึงครับ สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาสรรเสริญองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงอวยพรทรงเจิมทรงนำเราทั้งหลายแต่ละคนที่เวลานี้เราอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงกรุณา อวยพรพระคำของพระองค์ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่วันนี้เราจะทราบถึงน้ำพระทัยของพระองค์อย่างชัดเจนที่พระคำของพระองค์จะเป็นพระวจนะคำที่มีชีวิตที่จะตกในจิตใจเราทั้งหลายที่จะเกิดผลอย่างมากมายใน ชีวิตเราทั้งหลายเกิดผลอย่างมากมาย30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ให้จิตใจของเราเปรียบเสมือนดินที่ดีจึงขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้จิตใจของเรานั้นจะเปิดออกรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจที่เราจะได้รับรู้อะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเราจึงสรรเสริญขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระองค์ขอมอบฝากเช้านี้ไว้ในการทรงอวยพรของพระองค์ทั้งสิ้นอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับอาเมน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ